หูย ไปอยู่ตังใดมาก็เพิ่งฮู้ว่าเชียงใหม่เปิ้นมีข้อมือลูกปัดบุฟเฟ่ต์39 บาทตวย
มีกู้สีกู้ลายขนมาหื้อหมด อยากได้แบบไหนขอหื้อบอกใจ๋สายมูมีกำไลหินมงคลตวยเน่อ
เอา
สวัสดีเจ้า น้องเข็มอยู่ตี้บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าจั๊น 2 กำไลข้อมือบุฟเฟ่ต์ตี้ออกแบบได้เองราคา 39 บาท ร้านลูกปัดบุฟเฟ่ต์อยู่ข้างกับของเล่นละอ่อนเลย อยากได้จี้ตัวไหนสายอะไรก็เลือกเอาเลยจ้า ก็จะมีถาดวัดขนาดรอบเส้นข้อมือของเฮานะคะ ก็สามารถเลือกแล้วก็ตกแต่งได้เลย จะเยียะจะใด หรือสามารถถามปี้เปิ้นหรือดูแบบตัวอย่างได้นะ น้องก็แป๋งกำไลข้อมือไปฝากหลานน้อยนะฮะ จะร้อยสร้อยคอไปสายทะเลร้อยแหวน น้องว่ากิจกรรมนี่ดีขนาดเลยเน่อ ใผมีลูกมีหลานจูงมือมาเยียะเลย หรือว่ากำไลหินสายมูตี้เปิ้นว่าเด็ดตี้เปิ้นว่าดังก็มีหมด ขนมากู้อย่าง แถมเปิ้นมีลดราคาตวยเน่อนะฮะขนาด
ที่ดักฝันร้ายดรีมครัชก็มี
แล้วตี้นี่เปิ้นก็มีลูกปัดขายแยกตวยเน่อ เริ่มต้นกำละ 1 บาทเอง ใผมีลูกมีหลานก็จูงมือมาเยียะเลยเน่อ น้องว่าเป๋นกิจกรรมตี้ดีเลยค่ะ
เป๋นกิจกรรมตี้ช่วยเสริมสร้างทักษะก๋านครีเอท ความคิดสร้างสรรค์ สร้างสมาธิ ที่สำคัญยังได้เครื่องประดับปิ๊กบ้านไปตวยเจ้า บ่ว่าจะซื้อไป DIY เอง จะทำตี้ร้าน หรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จก็มีหื้อเลือกเอาเลย ใผสนใจ๋มาตี้บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าจั๊น 2 อยู่ข้ามกับของเล่นละอ่อนเลยนะเจ้า เปิดทุกวันต๋ามเวลาห้างเลย 10 โมงเช้าจนถึง 10 โมงแลง